เสร็จแล้วนะครับน้องๆมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูครับร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับเรามีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วันครับที่เบอร์ 086 640 4443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ <laughs> เก่งมากสกัดเอามือนี้มือนี้ <laughs> เต้าหู้มาเด็กๆบ้านนี้ เดี๋ยวเรากลับไปส่งที่บ้านให้นะครับมีบริการรับส่งถึงบ้านเลยครับ พี่ช่างกำลังเป่า เชาๆอยู่นะไปดูกัน ไปกลับบ้านได้ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เราพาน้องเชาๆมาอาบน้ำนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรที่ช่วยในการบำรุงผิวหนังและขนปรับสภาพผิวหนังและขนลดเห็บหมัดแล้วก็ลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับจะผสมน้ำแชมพู1ส่วนต่อน้ำ10ส่วนนะครับหมักไว้บนตัวของสุนัขและแมวนะครับประมาณ 5-10 นาทีนะครับ 2-3 รอบระหว่างที่หมักเราก็จะนวดให้น้องไปด้วยนะครับเพื่อให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนได้ดีขึ้นครับเพื่อที่จะปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 640 4443 ครับเรามีแชมพูจำหน่ายด้วยหรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดติดต่อเราเข้ามาได้เหมือนกันครับ เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับถ้าสนใจใช้บริการรับส่งก็นัดหมายจองคิวกันก่อนได้นะครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 086 640 4443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ สมัครน้องไว้นะครับแล้วก็นวดให้ จากนั้นค่อยไปเป่าไดร์นะโอเคครับ สบายตัวดีไหมใกล้เสร็จแล้วนะใกล้แห้งแล้ว เก่งมากยืนให้เป่าเก่งมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ช่างตัดขนอาบน้ำให้กับน้องพุดเดิ้ลตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวกำจัดเห็บหมัดดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับติดต่อเราได้ที่ 0866404443 ครับร้านอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้เรามีแชมพูสูตรสมุนไพรจำหน่ายด้วยนะครับช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วนะครับสกอตเต้าหู้ อาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูแปรงขนนะครับ แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากลับไปส่งที่บ้านให้นะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะครับมีบริการรับส่งด้วยติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้า1วัน และได้ส่วนหนึ่งที่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ
ขอมือได้ด้วย
<laughs> ขอมือได้ด้วย ขอบคุณครับ